اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور.
فرحة الدنيا بلقاء الأحباب تزيد، والقلوب تذوب كأن الليلة عيد.
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน เหนียวนุ่มอร่อยนาน คิดพูดทำนำสู่ความสำเร็จกับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมนะ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่ง ห้า สำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเรากลับมาพบกับช่วงรายการมุสลิมไทม์นะครับซึ่งเราพบกันเป็นประจำนะครับทุกเช้าวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้าแห่งนี้ครับท่านผู้ชมครับเรื่องราวของการช่วยเหลือกันสำหรับผู้ที่เดือดร้อนถ้าหากว่าท่านผู้ชมเป็นคนหนึ่งนะครับที่เป็นผู้ที่มีความสุขสบายอยู่แล้วการช่วยเหลือคนอื่นจะทำให้เราเกิดความสุขใจและแน่นอนล่ะครับสิ่งที่ได้รับสังคมก็จะดีขึ้นนั่นเองเราจะไปร่วมช่วยเหลือพร้อมๆกันในช่วงนี้ครับช่วงห่วงใยด้วยใจรักด้วยความห่วงใยจากรายการมุสลิมไทม์ผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนกองทุนสกาดและการกุศลของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยวันนี้ทีมงานของเราพาท่านผู้ชมมาที่ชุมชนมัสยิดมะซอตุดดีนียะห์บางบ่อจังหวัดสมุทรปราการวันนี้เรามาเยี่ยมเยียนคุณมานิตหรือซอและซันหวังวัยห้าสิบแปดปีซึ่งได้อาศัยอยู่กับภรรยาและลูกสาวสี่คนภรรยาของเธอคือคุณลัดดาโสภามีอาชีพขายอาหารตามสั่งซึ่งคุณซอและเล่าให้เราฟังว่าเขาได้ช่วยภรรยาขายอาหารตามสั่งในขณะที่เขายังมีโรคประจำตัวเป็นกระเพาะและไขมันในเลือดสูงต้องกินยาอยู่ตลอดเวลา
อาศัยก็เช่าบ้านอยู่ เช่าเป็น
เช่าใช่ไหมคะ
เป็นเป็นห้องอยู่กับภรรยา แล้วก็มีลูกอยู่ด้วย แต่ลูกไปเรียน แกมีพวกไขมันหมอก็ให้กินยาพวกไอ้ละลายเกล็ดเลือดอะไรเงี้ยเหมือนกับพวก
ป่วยเป็น ไขมันในเลือดสูงหรือเปล่าคะ
ในเลือดสูงมันก็มี แล้วก็เกี่ยวกับกระเพาะด้วย ยาพวก
แต่ด้วยสถานการณ์โควิดทำให้การขายอาหารไม่ค่อยดีเหมือนเมื่อก่อน จึงทำให้รายได้ลดลงตามตัว
แฟนขายพวกอาหารตามสั่งเล็กๆอยู่ที่ที่ห้องผมก็ช่วยแบบซื้อของซื้ออะไรให้แล้วก็ก็มีถ้าร่างกายแข็งแรงดีก็ไปรับจ้างตอนนี้เดี๋ยวนี้ก็ขายไม่ค่อยดีมันอยู่ช่วงโควิดด้วยอะไรเงี้ยนั่งกินที่ร้านก็ไม่ไม่ค่อยได้
อืม
คุณโซและเล่าให้เราฟังต่อก่อนที่เขาจะมีโรคประจำตัวนั้น เขาเป็นคนรับจ้างทั่วไป แต่ตอนนี้ร่างกายไม่ดีแล้ว จะรับจ้างไม่ค่อยไหวเหมือนเมื่อก่อน
พอร่างกายไม่ค่อยดีก็มันจะไปรับจ้างเขาก็มันมันไม่ได้เต็มที่อ่ะเอาก่อนร่างกายแข็งแรงมันก็ยังพอทำได้
แต่คุณซอและและครอบครัวก็ไม่เคยย่อท้อต่อบททดสอบที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามอบให้ ละหมาดและขอดุอาให้เขามีสุขภาพแข็งแรง มีริสกีที่เพิ่มพูน และให้ผ่านบททดสอบครั้งนี้ไปด้วยดี ทางรายการมุสลิมไทม์ร่วมกับกองทุนซะกาตและการกุศลของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย จึงได้มอบเงินทุนซะกาตพร้อมผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนและถุงยางชีพให้กับคุณซอและซันหวังและครอบครัวเพื่อเป็นกำลังใจต่อไปสนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน เหนียวนุ่มอร่อยนาน คิดพูดทำนำสู่ความสำเร็จกับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมนะ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่ง ห้า สำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยท่านเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ขาดความมั่นใจในตนเอง ประมาททุกครั้งที่ขึ้นพูด ไม่กล้าแสดงออก และไม่สามารถขึ้นเป็นพิธีกรได้ เราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ท่านได้สำหรับบุคคลทั่วไป องค์กร สถาบันหรือมัสยิด กับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะห์ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่ง ห้า วันละหะดีษเรามีท่านอาจารย์และวิทยากรมากมายนะครับที่จะสลับเปลี่ยนเวียนกันนะครับมาให้ความรู้กับท่านผู้ชมและวันนี้ในช่วงวันละหะดีษเรายังมีเรื่องราวที่เป็นความรู้ซึ่งนำสู่การปฏิบัติในช่วงนี้ครับ
بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على نبينا محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาสันติสุขจากองค์เอกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน รายการวันละหะดีษวันนี้ขอนำเสนอท่านทั้งหลายในสิ่งที่เป็นเรื่องของความหวังและความหวาดกลัวความหวังณที่นี้ก็คือยะรจูเราะห์มะตะร็อบบิ คือสิ่งที่เราหวังในพระเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และความกลัวณที่นี้ก็คือ ยะคาฟุอิกาบัลลอฮ์อะลาซุนูบิฮิ คือกลัวในสิ่งที่เป็นบทลงโทษในสิ่งที่พวกเรานั้นได้กระทำผิดพลาดไป หะดีษที่ผมจะนำมาเสนอกับท่านทั้งหลาย ก็คือหะดีษที่รายงานจากท่านอานัสบินมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุ อันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดะคละอะลาชาบินวะฮุวะบิลเมาต ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เข้าไปเยี่ยมชายหนุ่มผู้หนึ่งซึ่งกำลังใกล้จะเสียชีวิต ฟะกอละ ท่านนบีกล่าวกับชายหนุ่มผู้นี้ว่าไกฟะตะจิดุกะ ท่านมีสภาพเป็นอย่างไรบ้าง กอละชายหนุ่มผู้นี้ตอบกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าวัลลอฮิยารอซูลุลลอฮ์โอ้รอซูลของอัลลอฮ์เอ๋ย แท้จริงฉันขอสาบานต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อินนีอัรจุลลอฮ์ แท้จริงฉันนั้นหวังในพระเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะอินนีอะคาฟุซุนูบี และในขณะเดียวกันฉันนั้นก็มีความหวาดกลัวต่อบาปกรรมที่ฉันนั้นได้กระทำผิดไปพี่น้องครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้บอกกับชายหนุ่มผู้นี้ว่า ลาญัจตะมิอานิฟีกัลบิอับดิน แน่นอนความหวังและความหวาดกลัวนั้นมันจะไม่อยู่ในหัวใจของบ่าวคนใด อิลลาอะตอฮุลลอฮุมาญัรจู เว้นแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะให้เขาสมประสงค์ในสิ่งที่เขาปรารถนา วะอามะนะฮูมิมมายะคาฟ และให้เขานั้นปลอดภัยจากสิ่งที่เขานั้นหวาดกลัว พี่น้องผู้ชมทุกท่านที่เคารพครับ ในวันนี้ ถ้าหากว่าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทดสอบผู้ใดก็ตาม ด้วยกับความเจ็บป่วยด้วยกับความยากจนหรือสูญเสียสิ่งอันเป็นที่รักหรือบุคคลอันเป็นที่รักไป เขาจะต้องตั้งหัวจิตหัวใจของเขาอยู่ระหว่างกลางระหว่างความหวังกับความหวาดกลัวหวังในพระเมตตาของอัลลอฮ์และหวาดกลัวในบาปในสิ่งที่เรานั้นได้ทำผิดพลาดไปและหวังความเมตตาจากพระองค์ด้วยความบริสุทธิ์ใจวันนี้รายการวันละหะดีษก็ขอฝากกับทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า การให้ความร่วมมือกับหน่วยราชการและสำนักจุฬาราชมนตรีในการประกอบศาสนกิจถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ เพราะเป็นการป้องกันและลดจำนวนผู้ติดเชื้อให้น้อยลง ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งในการปฏิบัตินะครับ การสวมหน้ากากอนามัย ใส่ใจการล้างมือ ถือระยะห่าง เดินทางเมื่อจำเป็น เน้นการฉีดวัคซีน เราจะร่วมขอดุอาด้วยกันนะครับ เพื่อให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปพร้อมๆกันครับ ท่านเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ ขาดความมั่นใจในตนเอง ประหม่าทุกครั้งที่ขึ้นพูด ไม่กล้าแสดงออก และไม่สามารถขึ้นเป็นพิธีกรได้ เราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ท่านได้ สำหรับบุคคลทั่วไป องค์กร สถาบันหรือมัสยิด กับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะห์ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่ง ห้า ที่มาของการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนของพี่น้องมุสลิมเป็นอย่างไร และรอมฎอนมีความสำคัญอย่างไร เราพี่น้องมุสลิมจะต้องเตรียมตัวอย่างไรก่อนที่จะเข้าสู่รอมฎอน ติดตามได้ในช่วงหน้าต่างกอท ท่านผู้ชมครับเมื่อพูดถึงการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนของพี่น้องมุสลิมนั้นถือว่าเป็นความจำเป็นนะครับที่ยิ่งใหญ่ของพี่น้องมุสลิมอีกประการหนึ่ง และพี่น้องมุสลิมที่ผมพูดถึงนั้นคือพี่น้องมุสลิมทั้งโลกใบนี้นั่นเองนะครับ การถือศีลอดมีความเป็นมาอย่างไรนะครับกับพี่น้องมุสลิม และเราจะต้องมีการเตรียมตัวอย่างไรนะฮะก่อนที่จะเข้าถือศีลอดนะฮะ และการถือศีลอดของพี่น้องมุสลิมนั้นมีความสำคัญอย่างไรวันนี้เราจะมาร่วมพูดคุยและก็เป็นการสร้างความรู้นะฮะให้กับพี่น้องประชาชนคนชมรายการของเราทุกคนนะฮะเพื่อที่จะเรียนรู้ร่วมกันนะครับวันนี้เราได้รับเกียรตินะครับจากท่านรองประธานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับที่ดูแลในฝ่ายวิชาการนะครับที่จะร่วมพูดคุยกับเรานะฮะตอนนี้ท่านอยู่ในระบบซูมกับเราแล้วนะครับท่านอาจารย์ชาริฟหรือว่าท่านอาจารย์ประสานศรีเจริญครับอัสสลามุอะลัยกุมครับอาจารย์ครับ
วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับอาจารย์สบายดีนะครับ
ครับอัลฮัมดุลิลลาห์
ครับอัลฮัมดุลิลลาห์ขอบคุณนะครับอาจารย์ที่ได้ให้เกียรติกับทางรายการนะครับวันนี้เรามาพูดคุยกันนะครับเพื่อเป็นการให้ความรู้นะฮะกับตัวผมเองนะและท่านผู้ฟังด้วยนะครับในการที่จะปฏิบัติตัวนะฮะอย่างไรนั่นเองอาจารย์ก่อนที่จะเข้าไปในรายละเอียดผมอยากให้อาจารย์ได้พูดถึง ที่มานะฮะของการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนของพี่น้องมุสลิมซะก่อนนะครับว่ามีที่มาอย่างไรกันบ้างครับอาจารย์ครับ
ครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ขอความสุขความเมตตาความปราณีจาก ผู้เป็นเจ้าจงประสบแด่ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมครับ โดยเฉพาะ ผู้ซึ่งที่ เป็นพิธีกรในวันนี้คืออาจารย์สมานนะครับ
ครับ
สำหรับเรื่องของการถือศีลอดนี่นะฮะเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าการถือศีลอดคือการงดเว้นนะครับบางอย่าง ในเวลาที่กำหนด แต่นี้ถ้าพูดถึงเรื่องของการถือศีลอดนะครับ ภาพรวมเนี่ยนะครับ เราได้จากพระคัมภีร์อัลกุรอาน นะครับที่พระองค์ทรงตรัสว่าการถือศีลอดนั้นเนี่ยได้ถูก ระบุได้ถูกกำหนดเอาไว้แล้วนะครับก่อนศาสดามุฮัมมัดจะประกาศศาสนาแปลว่าการถือศีลอดเนี่ยเป็น
อืม อืม
เป็นการปฏิบัติที่ดั้งเดิมเป็นการปฏิบัติ ที่มีมาก่อนองค์พระศาสดามุฮัมมัดเราอยู่แล้วนะครับ
อืม
อย่างเช่น การถือศีลอดของศาสนา ยะฮูดีหรือยิวหรือว่า
อืม
ศาสนานอซอรอหรือว่าคริสต์เนี่ยนะครับแต่หากว่าย้อนไปดูประวัติศาสตร์เนี่ย จะเห็นได้ว่าท่านศาสดามูซาหรือโมเสสเนี่ยก่อนที่จะไปรับพระคัมภีร์จากพระผู้เป็นเจ้าเนี่ย
ครับ
ก็จะทำการถือศีลอดถึงสี่สิบวัน
อืม
นะฮะถึงสี่สิบวันนะครับ แล้วก็ศาสดาอีซาหรือเยซูเนี่ยก็เคยถือศีลอด ประมาณนั้นนะประมาณสี่สิบกว่าวันเหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้าเราไปย้อนไปดูนะในประเทศอินเดียเนี่ยนะครับที่อินเดียเนี่ย เป็นศาสนาพราหมณ์ที่เรียกว่าพราหมณ์ฮินดูเนี่ยนะครับ ก็มีการถือศีลอดเช่นเดียวกันแต่ที่สำคัญที่สุดเนี่ย การถือศีลอดไม่ใช่เป็น ศาสนกิจที่มาเกิดขึ้นในยุคเราแต่เป็นการเกิดขึ้นต่อเนื่องมา
อืม
แต่ส่วนใหญ่ในยุคก่อนๆนั้นเนี่ยนะครับท่านอาจารย์สมานครับ
ครับ
เป็นการถือศีลอดที่มักจะตกอยู่กับผู้ซึ่งที่ปฏิบัติธรรมเท่านั้น
ฮะเอาละครับพอสรุปได้ที่อาจารย์ได้ได้กล่าวมานะฮะว่าจริงๆการถือศีลอดบนโลกใบนี้เนี่ยมีมาก่อนนานแล้วไม่ว่าจะเป็นในสมัยท่านนบีมูซาท่านนบีอีซานะครับจนมาถึงท่านศาสดามุฮัมมัดอาจารย์ยังพูดถึงนะให้เราเห็นภาพนะฮะว่าแม้แต่ในศาสนาอื่นๆนะฮะก็มีการเทียบเคียงเช่นการถือศีลอดเช่นเดียวกันและนี่เป้าหมาย นะของการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนเนี่ยนะฮะก็เป็นเป้าหมายของการถือศีลอดที่แตกต่างนะไปแต่ละยุคแต่ละสมัยที่ก่อนหน้านี้หรือศาสนาอื่นๆนั่นเองนะฮะอาจารย์ครับพอมาถึงตรงนี้เดือนรอมฎอนพอถือศีลอดปุ๊บคนมักจะมองว่า
ครับ
ถือศีลอดคือการอดอาหาร นะฮะ
ครับ
และที่ลงระบุในเดือนรอมฎอนเนี่ยเดือนรอมฎอนมีความสำคัญอย่างไรนอกจากถือศีลอดแล้วรอมฎอนเนี่ยมีอะไรที่น่า น่าประทับใจหรือว่าน่าสะพรึงที่เราจะต้องเรียนรู้กับรอมฎอนอีกฮะอาจารย์ครับ
ครับเรื่องของรอมฎอนเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องที่ พี่น้องมุสลิมทุกคนนะครับเขาเรียกว่าเดือนแห่งการรอคอยนะครับ
อืมครับ
การรอคอยในหนึ่งปีเนี่ยนะครับพี่น้องมุสลิมทั่วโลกเนี่ยก็จะรอคอยเพื่ออะไรจะถึงนะครับในเดือน อันมีเกียรตินี้ถามว่าเดือนนี้มันสำคัญยังไง เพราะเดือนนี้เนี่ย
อืม
มันเหมือนเป็นเดือนเป็นเทศกาลแห่งการปฏิบัติธรรม ที่เข้มงวดนะครับ แล้วก็เป็นการปฏิบัติธรรมที่ มีความหลากหลายมากกว่าเดือนอื่นๆนะครับอย่างเดือนอื่นๆเนี่ยสิบเอ็ดเดือนเนี่ย ไม่มีข้อบังคับว่าจำเป็นจะต้องทำการถือศีลอดนะครับแล้วก็ทุกคนที่รอคอยนั้นเนี่ยเพราะการปฏิบัติศาสนกิจ ในเดือนรอมฎอนเนี่ยมันมีผลเป็นทวีคูณ
ครับ
ดังนั้นการเข้ามาสู่ในรอมฎอนจึงถือว่าเป็นเข้ามาสู่ในห้วงเวลา ห้วงเวลาที่การทำดีมันจะ มันจะทวีคูณนะครับที่เราเรียกว่า มากกว่าปกติ
ครับผม
ดังนั้น การ ที่มุสลิมรอคอยนะครับเพื่อที่จะทำการ ปฏิบัติภารกิจสำคัญในเดือนรอมฎอนเนี่ยจึงเป็นความใฝ่ฝัน ของ พี่น้องมุสลิมทุกคนครับ
ครับผมเพราะอาจารย์พูดอย่างนี้เนี่ยทำให้เราเห็นภาพความสำคัญของเดือนรอมฎอนนะฮะนึกเวลาเราจะไปเที่ยวหรือจะไปพบผู้หลักผู้ใหญ่ใครสักคนหนึ่งเราก็ต้องเตรียมตัวละครับผูกไทใส่สูทแต่งตัวให้ดีใส่น้ำหอมให้สวยหรือจะไปเที่ยวก็ต้องแต่งตัวให้มันมีแฟชั่นคือเราเตรียมตัวเตรียมการอยากจะไปพบกับสิ่งดีๆที่เราคาดหวังวันนี้พอรอมฎอนอาจารย์
ครับ ครับ
อาจารย์พูดถึงรอมฎอนเป็นสิ่งที่เป้าหมายที่พี่น้องมุสลิมทั่วโลกเนี่ยนะอยากที่จะรอพบเหลือเกินทีนี้พอถึงอย่างนี้การเตรียมตัวนะเราควรจะต้องเตรียมตัวอย่างไรฮะอาจารย์ก่อนที่จะเข้าสู่เดือนรอมฎอนอันประเสริฐที่จะมาถึงอีกไม่นานนี้แล้วครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับการเตรียมตัวเนี่ย เราถามว่าต้องเตรียมตัวอะไรบ้างเนี่ยเราก็ต้องดูตัวอย่าง
อืม
ว่าองค์ท่านศาสดาเนี่ยได้เคยเตรียมตัวอะไรบ้าง
ครับ
นะครับ ผมอยากจะสรุปความจริงการเตรียมตัวนะมีหลายอย่างแต่อยากจะสรุป
ครับ
เล็กๆนะครับว่าการเตรียมตัวที่ท่านศาสดาเคยเตรียมตัวเนี่ย มีอยู่สี่ สี่ส่วน
อืม ครับ
มีอยู่สี่ ประการที่หนึ่งเนี่ย ท่าน ท่านได้เตรียมตัวด้วยการถือศีลอดนอกรอมฎอน
อืมครับ
นอกรอมฎอนก็คือ ในช่วงเวลาเดือนชะบานเนี่ยเดือนชะบานก็คือ
ครับ
เป็นเดือนก่อนรอมฎอนนะเป็นเดือนก่อนรอมฎอนนะครับ
อืม
นะครับนั่นเป็นการฝึก แล้วก็พี่น้องมุสลิมก็จะทำการถือศีลอดนะครับก่อนจะถึงเดือนรอมฎอนด้วยซ้ำไปนะครับนั่นเป็นข้อที่หนึ่ง
ครับ
ข้อที่สองก็คือเป็นการเตรียมตัวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอ่านอัลกุรอาน
อืมครับ
อย่าลืมว่ารอมฎอนเนี่ยเป็นชารุลกุรอานเป็นเดือนแห่งพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน
อืม
เป็นเดือนที่พระคัมภีร์อัลกุรอานถูกประทานลงมาเตรียมการที่สามก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการฝึก รู้เรียนรู้เรื่องของ
ครับ
ว่ารอมฎอนเราจะต้องทำอะไร
อืมครับผม
ถือศีลอดจะต้องถือแบบไหนแบบไหนดีแบบไหนไม่ดีแล้วก็ห้ามเป็นอย่างไร
ครับ
ดังนั้นเหมือนอย่างกับที่อาจารย์สมาน เรียกผมมาคุยเนี่ยก็เพื่อต้องการที่จะบอกให้บรรดามุสลิมได้รับรู้ว่าการเตรียมตัวประการหนึ่งก็คือต้องศึกษา
ครับ อืม
ว่าเราจะเอาประโยชน์จากในรอมฎอนอย่างไร
ครับผมฮะ
เราจะถือศีล อย่างไรนะครับดังนั้นการศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของการแสวงหาความดีในรอมฎอนเนี่ยเราจะต้องศึกษาก่อนนะครับ
อืมครับผม
นั่นเป็นการ นะครับ
ครับเพราะฉะนั้นอาจารย์ที่อาจารย์ได้ได้พูดมาในเรื่องของการเตรียมการเตรียมตัวเข้ารอมฎอนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นการเตรียมซึ่งปกติเนี่ย
ครับ
ก็มีสุนัตหรือว่าแบบอย่างนบีให้บวชทุกวันจันทร์ทุกวันพฤหัสนะฮะอันนั้นก็เป็นการบวชอาสา นะฮะอันนี้อย่างที่
เป็นการฝึกมาตลอด ฝึกมาตลอด
อืม ครับผมฮะอาจารย์ฮะเรื่องการอ่านกุรอานเพราะว่าถือว่าเดือนรอมฎอนเป็นเดือนแห่งการประทานอัลกุรอานเพราะฉะนั้นเราให้ความสำคัญกับสิ่งเหล่านี้ด้วยเช่นเดียวกัน
ครับทีนี้ว่ามันมี
นะครับ
พวกเราเนี่ยบางทีก็ก็ก็ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้ คำนึงไปคำนึงเกี่ยวกับเรื่องเตรียมอาหารการกินนะ
<laughs>
เตรียมข้าวเตรียมของเตรียมอะไรต่ออะไรความจริงนั่นก็ก็เตรียมได้แต่มันไม่ใช่ไม่ใช่งานหลักของเรา นะเพราะเดือนรอมฎอนเขาเป็นเดือนแห่งการอดนะแต่เราไปเตรียมในเรื่องของการกินมันก็ผิดเจตนาใช่
อืม อืม ครับผมฮะ
ผิดเจตนา
ครับผมฮะอาจารย์ฮะพอมาถึงตรงนี้เนี่ยเดือนรอมฎอนเป็นเดือนถือศีลอดแน่นอนเรารู้ว่าการถือศีลอดเนี่ยถ้าหากว่าเราถือศีลอดด้วยใจบริสุทธิ์นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะตอบแทนให้กับเขาผู้นั้นโดยตรงนะฮะทีนี้อาจารย์แน่นอนตัวเราได้ละพอตัวเราได้เนี่ยเราในฐานะที่เป็นคนไทยที่นับถือศาสนาอิสลามอยู่ในสังคมพี่น้องเพื่อนฝูงนะที่ไม่ใช่มุสลิมก็มีอยู่มากมาย
ครับ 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 ครับ
นอกจากตัวเราแล้วเนี่ยทีนี้สังคมทั่วไปเนี่ยจะได้ประโยชน์อะไรฮะอาจารย์ครับ
โอ้ผมว่าถ้าหากว่า เรา เอ่อเป็นคนที่ เอ่อ ช่างคิดหน่อยเนี่ยนะครับหรือไม่ใช่มุสลิมก็ตามเนี่ยนะคนที่ช่างคิดคิดหน่อยเนี่ย
อืม
จะสังเกตได้เลยว่ารอมฎอนเนี่ยเป็นเดือนแห่งการ รักษาวินัย
อืม
การรักษาวินัยในการถือศีลอด ในช่วงรอมฎอนเนี่ยมันจะส่งผลให้การทำงานอื่นๆมีวินัยด้วย
อืม
นะครับคือวินัยยังไงนะครับเราเป็นคนรักษาตรงเวลานะครับเริ่มการถือศีลอดแล้วก็เริ่มการละศีลอดเนี่ยเขาจะเขาจะตรงเวลามากนะครับเขาจะตรงเวลามากแล้วก็การถือศีลอดเนี่ยยัง คนบางคนเนี่ยมีถ้าร่ำรวยจนไม่ไม่รู้สึกว่า ขาดแคลนเนี่ยเขาจะอิ่มตลอดเวลาแต่ถ้าว่าเขาได้ถือศีลอดเนี่ยเขาจะได้ลิ้มรสความหิวโหย
อืม อืม
เมื่อลิ้มรสความหิวโหยเนี่ยใจของเขาก็มานึกว่าเออถ้าคนเขาไม่มีรับประทานเนี่ยนะครับเขาจะลำบากขนาดไหนเขาหิวขนาดไหน
อืมครับ
มันจึงทำให้ ฝึกให้คนนั้นเนี่ยเกิดความสงสารสังคม
อืม
ท่านอย่าลืมนะการถือศีลอดของศาสนาอิสลามไม่ได้อดอาหารอย่างเดียวนะ
อ่าครับ
ไม่ได้อดอาหารอย่างเดียวนะครับคือเป็นการฝึกจิตใจด้วย
อืม
ฝึกใจนอกจากการอบรมแล้วท่านศาสดาเคยบอกว่า ถ้าหากว่าในการในขณะถือศีลอดนั้น ถ้ามีคนมากล่าวหาท่านถ้ามีคนมาทะเลาะวิวาทท่าน
ครับ
ให้ท่านกล่าวหรือคิดในใจว่าอานาซออิมฉันกำลังถือบุตรนะฉันกำลังถือศีล
อืม อ๋อครับ ครับ
มันแปลว่าการถือศีลอดเนี่ยมันไม่ได้อดอาหารอย่างเดียว
อืม
นะครับต้องอดกลั้น ไม่โกรธนะครับ
อืม
แล้วก็ไม่ไม่ไปทะเลาะกับคนอื่น
ครับผมเพราะฉะนั้นที่อาจารย์พูดเนี่ยเราจุดเริ่มต้นนะจากเหมือนดูเหมือนกับว่าเป็นจุดเล็กๆคือการถือศีลอดแต่จริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
มันจะต่อดอกผลไปอีกมากมายเลย นะการถือศีลอดคือคนที่มีระเบียบมีจิตใจที่ดีถ้าใครมาหาเรื่องเรา
มากมาย
นะมันก็จะไม่เกิดเรื่องแน่นอนถ้าเราถือศีลอดเพราะว่าบอกว่าเรากำลังถือศีลอดอยู่เราจะไม่ต่อกรอะไรทั้งนั้นเพราะนั้นมันจะเป็นผลทางสังคมมากมายคนที่ถือศีลอดทำให้ได้รับรู้ความหิวกระหายเพราะนั้นต่อไปถ้าเขาเจอคนที่เขาเดือดร้อนตกอยู่ในสภาพที่หิวกระหายเขาก็จะเป็นผู้หนึ่งนะที่จะต้องยื่นมือไปช่วยเหลือนะอาจารย์ครับสุดท้ายนะอยากให้อาจารย์ได้ให้กำลังใจนะกับคนในสังคมนะที่ต้องเผชิญกับปัญหามากมายวันนี้ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเศรษฐกิจนะอุปสรรคมากมายโรคภัยไข้เจ็บนะครับ
ครับ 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 ครับ
หรือแม้แต่ปัญหาต่างๆที่บาดหมางกันในสังคมฮะอยากให้อาจารย์ให้ให้กำลังใจหน่อยครับ
ครับเอ่อผมก็ต้องขอ เอ่อให้กำลังใจกับตัวเองให้กำลังใจกับพี่น้องมุสลิมให้กำลังใจกับเพื่อนพี่น้องเอ่อศาสนิกชนทั้งหลายว่า เอ่อสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเรานั้นเนี่ย
อืม
มันก็เป็นไปตามกรรมเป็นไปตามการลิขิตของพระผู้เป็นเจ้า
อืม
แต่ข้อสำคัญที่สุดเนี่ย ขอฝากไว้สองประการ
อืม
ประการที่หนึ่งก็คือว่าลาตักนะตูมิรเราะห์มะติลลาห์อย่าได้หมดหวังในพระเมตตาของพระผู้เป็นเจ้า
อืมครับ
ดังนั้นเราอย่าได้ท้อแท้นะครับเมื่อเกิดอุปสรรคเราต้องถือว่าอุปสรรคมันคือคำถาม
อืม
อุปสรรคมันคือคำถามที่เราต้องหาคำตอบให้ได้
อืมครับผม
นะในพระคัมภีร์อัลกุรอานจึงบอกว่าใครก็ตามที่อยู่ในอยู่ในคุณธรรมและจริยธรรมนั้นเขาจะได้รับทางออกจากพระผู้เป็นเจ้าเองแน่นอนอย่าได้ท้อแท้ครับ
ครับผมเอาละครับวันนี้นะทางรายการนะครับได้ข้อมูลความรู้นะและก็ข้อคิดนะจากท่านอาจารย์ประสานศรีเจริญเป็นอย่างมากเลยทีเดียวทางรายการนะฮะต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านรองประธานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยท่านอาจารย์ประสานหรือว่าท่านอาจารย์ชริฟศรีเจริญเป็นอย่างสูงนะครับที่ได้ให้เกียรติมาพูดคุยในรายการครับขอบพระคุณและสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับ ครับ วะอะลัยกุมุสสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ในช่วงนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้นะครับเราจะกลับมาพบกับท่านผู้ชมใหม่ในครั้งต่อไปครับ ท่านผู้ชมคงเคยเห็นนะครับบนท้องถนนรถที่วิ่งแต่ละคันเขาย่อมมีจุดหมายปลายทาง แต่ถ้าหากว่าเร็วจนเกินไปบางครั้งอาจจะเกิดอันตรายได้เพราะฉะนั้นการเดินไปสู่จุดหมายปลายทางไม่ได้หมายถึงความรวดเร็วและจะเป็นความสำเร็จแต่หมายถึงความรอบคอบความมุมานะและสิ่งที่เราตั้งใจไว้นั่นเองนะครับถือว่ามีความสำคัญ นี่คือทั้งหมดของรายการมุสลิมไทม์ซึ่งเราพบกันเป็นประจำวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสมานงามผนุงและทีมงานของเราทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ คนเราถ้าหากว่าคิดจะทำสิ่งใดตามใจตัวเองแล้วแต่สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ผิดต่อหลักการศาสนาแล้วเราได้ห้ามจิตใจของเราไม่ให้ปฏิบัติสิ่งนั้นถือว่าเป็นความยำเกรงที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโปรดปรานท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าแท้จริงถ้าท่านละทิ้งสิ่งหนึ่งเพื่อยำเกรงต่ออัลลอฮ์แน่นอนยิ่งพระองค์อัลลอฮ์จะทรงทดแทนสิ่งซึ่งดีมากกว่าให้แก่ท่านบันทึกโดยอามัด
فرحة الدنيا بلقاء الأحباب تزيد، والقلوب تذوب كأن الليل سعيد.